วันนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่องของต้นไม้มงคลกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่องของต้นไม้มงคลกันค่ะของทั้ง 12 นักษัตรไม่ว่าใครจะเกิดปีชวดฉลูขานเถาะมะรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอและกุลค่ะซึ่งต้นไม้มงคลเสริมปีขาน2565นะคะเพราะปีขานปีนี้ค่ะเสือเนี่ยจะอยู่ได้กับป่าและน้ำเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ค่ะดังนั้นทั้ง 12 นักษัตรควรจะมีต้นไม้เสริมความเป็นมงคลค่ะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดปีชวดค่ะแนะนำให้ปลูกต้นโป๊ยเซียนนะคะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามเพราะต้นโป๊ยเซียนค่ะจะเสริมเรื่องโชคลาภเงินทองความรุ่งเรืองที่สำคัญตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนขึ้นถือว่าดีค่ะปีต่อไปค่ะคนที่เกิดปีฉลูนะคะให้ปลูกต้นเงินทองเต็มบ้านค่ะเพราะเงินทองเต็มบ้านชื่อบอกอยู่แล้วนะคะปลูกแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองทำให้เงินทองเต็มบ้านค่ะมาสู่ปีต่อไปค่ะคนเกิดปีขานนะคะแนะนำปลูกต้นทองพันช่างค่ะเพราะทองพันช่างเปรียบเสมือนปลูกแล้วมีการเงินการงานความอุดมสมบูรณ์ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ทำอะไรก็ราบรื่นดีค่ะสำหรับปีต่อไปค่ะคนที่เกิดปีเถาะนะคะแนะนำให้ปลูกบัวขาวในอ่างบัวค่ะเขาเชื่อว่าปลูกแล้วนะคะจะเสริมความเป็นมงคลนะคะความเจริญรุ่งเรืองใครที่ติดขัดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจะดีค่ะที่สำคัญนะคะสังเกตค่ะเมื่อดอกบัวออกดอกนั่นเปรียบเสมือนความเจริญรุ่งเรืองหรือสิ่งที่จะเป็นโชคดีเนี่ยมาเยือนแล้วนะคะปีต่อไปสำหรับคนเกิดปีมะโรงค่ะแนะนำให้ปลูกต้นส้มนะคะเพราะต้นส้มเนี่ยเปรียบเสมือนได้อะไรมาแบบฟลุกๆมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเสริมความเป็นปีมะโรงอย่างดีนักแลค่ะสำหรับคนที่เกิดปีต่อไปค่ะปีมะเสงนะคะแนะนำให้ปลูกชวนชมค่ะเพราะชวนชมเมื่อปลูกแล้วเสริมปีมะเสงอย่างดีเลยทีเดียวค่ะเชิญชมเชิญชวนเชิญงานชวนเงินชวนความสำเร็จมาสู่คนเกิดปีมะเสงค่ะปีต่อไปนะคะคนเกิดปีมะเมียค่ะให้ปลูกเสริมด้วยไผ่กวนอิมค่ะเพราะไผ่กวนอิมนะคะเสริมความสุขเสริมการงานเติมในสิ่งที่ขาดดีมากสำหรับคนเกิดปีมะเมียค่ะปีต่อไปนะคะสำหรับคนเกิดปีมะแม่ค่ะให้ปลูกโชค9ชั้นค่ะอย่างที่บอกนะคะโชค9ชั้นเสริมโชคเสริมความรุ่งเรืองให้กับปีมะแม่ดีนักแลค่ะสำหรับคนเกิดปีต่อไปค่ะคนเกิดปีวอกนะคะต้นรวยไม่เลิกค่ะแน่นอนชื่อบอกอยู่แล้วนะคะปลูกจะเสริมให้คนปีวอกค่ะมีกิจการที่ดีมีไอเดียดีๆมีการงานการเงินสิ่งต่างมารุมมาตุ้มเสริมความโชคดีให้สำหรับคนเกิดปีวอกค่ะปีต่อไปคนเกิดปีระกาค่ะให้ปลูกต้นวาสนาค่ะเพราะปีระกากับวาสนาเสริมคู่กันนะคะทำให้เรามีวาสนาทั้งเงินทั้งงานทั้งความรักวาสนาจะไม่ขาดเมื่อปลูกเสริมสำหรับปีระกาค่ะสำหรับคนที่เกิดปีจอค่ะแนะนำปลูกต้นกุหลาบสีแดงค่ะเสริมเรื่องความรักความเข้าใจนะคะเพราะปีจอเองอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักและความเข้าใจได้เมื่อปลูกเสริมแล้วทั้งเงินทั้งงานความรักความเข้าใจจะเสริมสำหรับคนที่เกิดปี จอค่ะสำหรับปีต่อไปคนเกิดปีกุลค่ะ ให้ปลูกต้นมหาเศรษฐีบอกอยู่แล้วนะคะสำหรับปีกุลค่ะ เมื่อปลูกแล้วจะเสริมในเรื่องเงินเรื่องทรัพย์ ใครก็ตามที่เกิดปีกุลรู้สึกเก็บเงินไม่อยู่รีบปลูกเลยนะคะ เสริมสิ่งดีๆ ให้สำหรับปีกุลค่ะ และทั้ง 12 นักษัตรนะคะ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอและกุลนะคะ ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าต้นไม้อะไร เสริมความเป็นมงคลค่ะ ลองปลูกเสริมดูนะคะ จะเพิ่มความรุ่งเรืองและก้าวหน้าให้ทั้ง 12 นักษัตรค่ะ ศาสตร์อาจารย์พุทธคุณเพียง 5% เท่านั้นอีก 95% คือมานะตนค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง